ท่านพี่น้องที่อีมานที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย พึงทราบเถิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ดำรัสว่าคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยับลูวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามัละ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างความตาย และได้ทำให้เราได้มีชีวิตเนี่ยลิยับลูวะกุมเพื่อที่จะทดสอบพวกท่านทั้งหลาย อัยยุกุมอะห์ซะนุอามัละ เพื่อต้องการที่จะแบ่งแยกและก็ให้ทราบว่า ใครเป็นบุคคลที่ มีการงานที่ดียิ่ง ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮ์สร้างเรามานั้นก็ต้องการที่จะให้เรานั้นได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดีละทิ้งในสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆและอัลลอฮ์ตะอาลาก็ยังกำหนดบททดสอบ นะครับในเรื่องอารมณ์ต่างๆเรื่องความคลุมเครือต่างๆและใครก็ตามที่ ไม่ได้หลีกห่างจากสิ่งที่เป็นข้อห้ามของศาสนา เท่ากับว่าเท่ากับว่าเขาเหล่านั้นก็จะถูกสอบสวนและถูกลงโทษ ในวันที่เขาจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ และใครก็ตามที่ทำความดีเอาไว้ ตอนที่เขาตายไป ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่อยู่ในหลุมศพและหลังจากนั้นเขาก็จะถูกตอบแทนในสิ่งที่เป็นความดีทั้งหลาย ฉะนั้นท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอักซิรู ซิกรอฮาซิมิลลัซซาต พวกท่านทั้งหลายนั้นจงนึกถึงสิ่งหนึ่งให้มาก สิ่งที่มันจะตัดขาดความสุข นั่นก็คือความตาย นั่นหมายความว่า ชีวิตในหลุมศพที่เราจะต้องไปพบเจอนั้นคือบ้านหลังแรก เป็นจุดพักพิงแรกของวันอาคิเราะห์ เราจะได้ให้การใช้ชีวิตในดุนยานั้น ทำให้เราเพลิดเพลินจนกระทั่งเราลืมว่าเรานั้นจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ ว่าเรานั้นจะต้องกลับไปพบกับสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้บนโลกดุนยานี้ สิ่งที่เป็นความดีเราก็ได้รางวัลและสิ่งที่เป็นความชั่วเราก็จะได้รับโทษ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอันนาร์ ยุรอดูนอะลัยฮากุดูวะวะอาชียา นะครับไฟนรกเนี่ย จะถูกนำเสนอ นะครับตอนที่เราอยู่ในหลุมศพเนี่ย ทุกๆเช้าและก็ทุกๆเย็น นั่นหมายความว่า หากว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนที่กระทำความผิด และกระทำบาปอย่างมากมายตอนที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ สถานะของเขานั้น ก็คือชาวนรก แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาให้เขาเห็นตอนที่เขา นอนอยู่ในหลุมศพ หะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนะอะฮะดะกุมอิซามาตะอุริดะอะลัยฮิมักอะดะฮูบิลฆอดาติวัลอาชี อินกานะมินอะฮลินอินกานะมินอะฮลินญันนะฟะมินอะฮลินญันนะ วะอินกานะมินอะฮลินนารฟะมินอะฮลินนารนบีได้บอกว่าใครก็ตามในหมู่ของพวกท่านเมื่อเขาได้ตายไป เขาได้จบชีวิตลง แล้วเขาถูกฝังในหลุมศพ แน่นอนว่า สถานที่ของเขาที่เขาจะได้อยู่ในวันอาคิเราะห์นั้นจะถูกนำเสนอ ให้กับเขาตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ ทุกเช้าและก็ทุกเย็นนบีบอกว่าหากว่าสถานที่นั้น เป็นสวรรค์ เขาได้เห็นถึงสวรรค์ตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาก็จะเป็นชาวสวรรค์แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้เขาได้เห็นนรก ตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ แสดงว่าวันที่เขาจะต้องฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้นเขาก็จะเป็นชาวนรก ฟายุกอลและก็จะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าฮาดามะกอะดุกะฮัตตายะบะอัสกัลลอฮุยอมัลกิยามะห์ นี่คือสถานที่ของเจ้า นี่คือที่ที่อยู่ของเจ้าในวันที่เจ้านั้นจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องครับ ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเห็นสถานะของเราก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์ นั่นหมายความว่าอะไรครับอิหม่ามอิบนุกะซีรได้อธิบายบอกว่าเพื่อเป็นความสุขสำหรับคนที่คนเป็นคนดีและเพื่อเป็นความทุกข์สำหรับคนที่เป็นชาวนรก อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาเห็นสวรรค์ เห็นความสุขความสำราญ ที่เขาจะได้รับในวันกิยามะห์ แล้วอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มความสุขให้กับคนดี และเช่นเดียวกันพี่น้องครับคนที่เป็นชาวนรก เขาก็จะได้เห็นการลงโทษ เห็นบทลงโทษต่างๆอันเจ็บปวดที่เกิดขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มความทุกข์ทรมานให้กับ คนที่เป็นชาวนรกฉะนั้นพี่น้องครับท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วมีหญิงยะฮูดีคนหนึ่งได้เข้ามาหานาง แล้วได้พูดถึงการลงโทษในหลุมศพ แล้วผู้หญิงยิวคนนี้ก็บอกว่าอาซะกิลลาฮุมินอาซาบิลกับ ขอให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้คุ้มครองเธอให้พ้นจากการลงโทษในหลุมศพด้วย แล้วท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาก็เข้าไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลอาซาบิลกับ การลงโทษในหลุมศพนั้นมันมีหรือ ท่านนบีก็บอกว่าใช่แล้วการลงโทษในหลุมศพนั้นมันมีจริง แล้วท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่าฉันไม่เคยได้เห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากละหมาดเสร็จแล้วนบีจะขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากการลงโทษ ในหลุมฝังศพ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธากับท่านท่านบารอบิลอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกุนนามะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีญะนาซะห์ ท่านบารอบิลอาซิบเนี่ยนะครับได้อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการ ฝังศพ ของคนคนหนึ่ง แล้วในขณะนั้นฟะวะกะวะอะลาซะฟีริลกับรและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนอยู่ปากหลุมแล้วท่านนบีก็ร้องไห้จนกระทั่งว่าพื้นดินตรงนั้นชุ่มไปด้วยน้ำตาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีก็ตักเตือนแก่บรรดาซอฮาบะห์บอกว่ายาอิควานี ลิมิสลิฮาซาฟะอิดดู โอ้พี่น้องของฉัน เราก็จะเป็นเช่นเหมือนพวกเขานี่แหละ เราก็จะต้องตายเหมือนกับที่พวกเขาตาย แล้วขอให้พวกท่านทั้งหลายนั้นได้เตรียมพร้อมกับชีวิตหนึ่งที่จะถูกฝัง และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับท่านฮานีได้อธิบายบอกว่า ในขณะที่ท่านอุสมานบินอัฟฟานนั้นยืนอยู่ปากหลุมอยู่ในหลุมศพ ในกุโบร์แล้วท่านก็ร้องไห้จนกระทั่งว่าเคราของท่านนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา ฟะกีละละฮูตุซกะรุนญันนะวันนารฟะลาตับกีวะตับกีมินฮาดา คนรับใช้ของท่านอุสมานก็ถามว่า เวลามีการพูดถึงเรื่องนรกสวรรค์ทำไมท่านไม่ร้องไห้ทำไมท่านอุสมานไม่ร้องไห้ แต่เวลามายืนอยู่ปากหลุมกุโบร์เนี่ยนะครับท่านอุสมานหลั่งน้ำตาจนกระทั่งว่าเคราของท่านนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา และท่านอุสมานก็บอกกับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลกับรุอัวลมานาซิล นะครับมินมานาซิลิลอาคิเราะห์ อุสมานก็บอกว่าท่านนบีเคยพูดว่า กุโบร์เนี่ยเป็นจุดพักพิงแรกของบรรดาจุดพักพิงทั้งหลายของโลกอาคิเราะห์ฟะอินนะจามินฮูฟะมาบะดะฮุไอซารุมิน หากว่าใครก็แล้วแต่ที่เขารอดพ้นจากการลงโทษในหลุมศพและสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือวันเกียรตินั้นก็จะเกิดแต่ความง่ายได้ ใครรอดในหลุมศพพี่น้องครับวันเกียรติเขาสบาย วะอิลลัมยันจูมินฮูฟะมาบะดะฮุอาชัดดุมิน และใครก็ตามที่เขาไม่รอดพ้น จากการถูกทดสอบในหลุมศพ แน่นอนว่าชีวิตหลังจากนั้นคือวันเกียรตินั้นจะเจอแต่ความยากลำบากอีกหลายเท่า และท่านนบีก็บอกว่ามารอไอตุมันซารันกัดอิลลาวะกับรุอัฟซะอุมิน ไม่มีอะไรที่มันจะน่าสยดสยองน่าหวาดกลัว ยิ่งไปกว่าสุสานอีกแล้ว ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย นี่คือจุดแรกที่เราจะต้องไปพบกับสิ่งที่เราได้กระทำนี่คือบ้านหลังแรกที่เราจะต้อง พบเจอทุกคนในวันที่เรานั้นถูกเอาดินกลบหน้า และเมื่อใดก็ตามที่เรารอดพ้นที่แน่นอนพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับความง่ายดายในวันกิยามะฮ์ และใครก็ตามที่ไม่รอดพ้นในหลุมศพ ความหนักหน่วงและบทลงโทษอันหนักหน่วงในวันกิยามะฮ์นั้นรุนแรงกว่าหลุมฝังศพอีกหลายเท่า นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุให้ท่านอุสมานนั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อิซาวุฎิอัตญะนาซะห์ เมื่อญะนาซะห์นั้นถูกแบก ถูกแบกขึ้นบนไหล่ของคนที่จะไปส่งเขาที่หลุมศพ นะครับถูกหามไปที่หลุมศพ ฟะอินกานัสซอลิฮะ หากว่าศพนั้นเนี่ยเป็นศพดี ไอ้ศพเนี่ยจะเสียมีเสียงพูดขึ้นมาว่ากอดดิมูนีกอดดิมูนี ขอให้รีบนำศพของฉันรีบไปฝัง แต่ถ้าหากว่าศพนี้เป็นศพที่ไม่ดี นะครับ ศพเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่ายาไวละฮะไอนะยะซฮบูนบิฮา พวกเจ้าจะนำฉันไปไหนพวกเจ้าจะนำฉันไปไว้ที่ไหน และท่านนบียังบอกอีกว่า หากว่ามนุษย์นั้นได้ยินการทรมาน การลงโทษในหลุมศพ จะไม่มีใครรอดชีวิตจากเสียงนั้นได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้มนุษย์ได้ยินเสียงบทลงโทษในหลุมศพ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้มนุษย์นั้นได้ยินการลงโทษในหลุมศพแต่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ได้ยินก็แล้วแต่พี่น้องครับ มนุษย์ไม่สามารถที่จะทนต่อเสียงนั้นได้ แน่นอนว่าเราทุกคนนั้นจะต้องพบเจออย่างแน่นอนท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนคนนั้นจะเป็นคนปฏิเสธทุกคนจะต้องถูกทดสอบในหลุมศพ แล้วก็จะต้องเจอกับบทคำถามที่บอกว่ามะร็อบบุกะ พระเจ้าของท่านคือใคร นะครับมันนบียุกะนบีของท่านคือใคร มาดีนุกะศาสนาของท่านคือศาสนาอะไรนี่คือสามคำถามที่ มาลาอิกะห์นั้นจะ ถามเรา มาลาอิกะห์นั้นจะทดสอบเรา ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เราก็จงใช้ชีวิตของเราให้อยู่ในภายสามคำถามนี้แหละ ซึ่งเรามองอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราว่าในการที่เราจะตอบคำถามเหล่านี้แต่พี่น้องครับในวันนั้นถ้าเราไม่มีความดีเราไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบ แต่เรารู้จักอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแต่เราไม่ได้ปฏิบัติตาม เราบอกว่านบีมูฮัมมัดคือศาสนาทูตแต่เราไม่ได้เชื่อนบีเวลาเราปฏิบัติ เราบอกว่าเรามีอิสลามในศาสนาในชีวิตประจำวันแต่เราบอกด้วยกับลิ้นแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ ในสิ่งเหล่านั้น เราก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับใครก็ตามที่ตอบคำถามได้ อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ถามอะไรมากพี่น้องครับ อัลลอฮฺถามแค่สามคำถามมาลาอิกะฮ์ถามแค่สามคำถามนี่แหละที่เราเรียนรู้กันอยู่เป็นประจำทุกวัน ใครก็แล้วแต่ที่ตอบสามคำถามนี้ได้พี่น้องครับอัลลอฮฺตะอาลาจะเปิดประตูนรก ยังไงพี่น้องครับ เมื่อเขาตอบสามคำถามนี้ได้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะเปิดประตูนรกให้เขาดู แล้วมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าฮาซามะกานุกะลออาไซตัลลอฮ์ เมื่อเราตอบคำถามคนดีตอบคำถามได้ประตูนรกจะถูกเปิดแล้วก็จะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่านี่คือที่ที่ของเจ้า หากว่าเจ้านั้นฝ่าฝืน จะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าถ้าเจ้าไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ถ้าหากว่าชีวิตในดุนยาปฏิเสธทุกอย่างไม่ปฏิบัติ มาลาอิกะฮ์นี่คือที่ที่ของเจ้าหากว่าเจ้านั้นปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประตูนรกก็ถูกปิด แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขาได้เห็นสวรรค์ อัลลอฮ์ให้เขาได้เห็นสวรรค์อัลลอฮ์ให้เขาเห็นนรกก่อน แล้วก็บอกว่าถ้าเจ้าเป็นคนไม่ดีเจ้าก็จะอยู่ในนรกนี่แหละ แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เขาเหล่านั้นได้เห็นสวนสวรรค์หลังจากที่ไปเห็นนรกมาแล้ว พี่น้องครับไปเห็นนรกมาแล้วแล้วก็เห็นสวรรค์นี่คือสำหรับคนดีทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้กลิ่นหอมของสวรรค์นั้น ไหลโชยมา ลอยโชยมาตอนที่เขาอยู่ในหลุมศพ นะครับให้เขาเหล่านั้นได้มีสถานที่ที่มีเกียรติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอาภรณ์ที่ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขยายหลุมฝังศพของเขาจนกระทั่งกว้างสุดลูกหูลูกตาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชายคนหนึ่งที่มีหน้าขาวเสื้อผ้าสีขาวนะครับแล้วก็บอกว่าอับชิดบิลลซียะซุรุกะจะมาแจ้งข่าวดีกับเจ้าถึงความดีที่เจ้านั้นเคยได้ทำเอาไว้และวันนี้คือวันที่เจ้านั้นจะถูกสัญญาเอาไว้ แล้วก็ คนที่นอนอยู่ในหลุมศพก็ถามว่ามันอันตาเจ้าคือใคร นะครับคนคนนี้ก็บอกว่าอานะอามาลุกัสซอละ ฉันคือความดีของเจ้าที่เจ้าเคยทำเอาไว้ฉะนั้นเราอยากมีสหายที่ดีในหลุมศพความดีของเรานี่แหละก็จะเป็นสหายให้กับเราในวันกิยามะห์ส่วนบรรดาผู้ศรัทธานั้นก็บอกว่ารับบิอากิมิสซาอะรับบิอากิมิสซาอะโอ้อัลลอฮฺตะอาลาขอให้พระองค์ได้เกิดวันกิยามะห์ไวๆเพราะว่าเขาเหล่านั้นจะได้ไปรับความสุขอันมากมายมากกว่าชีวิตตอนที่เขาอยู่ในหลุมศพ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับถ้าใครก็แล้วแต่ ที่ไม่สามารถที่จะ ตอบคำถามมาลาอิกะห์ได้ โดยที่เวลาเขาถามแล้วนะครับตอบบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการโกหกแล้วก็จะมีเสียงขึ้นกล่าวขึ้นบนชั้นฟ้าบอกว่าเจ้านั้นได้โกหก นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดสวรรค์ให้เขาดู นะครับ เปิดสวรรค์ให้เขาดูแล้วก็บอกว่าอะไรครับหากว่าเจ้านั้นเป็นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เจ้าก็จะได้สวรรค์สุดท้ายอัลลอฮ์ตะอาลาก็ปิดสวรรค์แล้วก็ให้เขานั้นได้รับความร้อนจากไฟนรกตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอากะฟันมาจากนรกอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขาได้เห็นถึงบทลงโทษต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเขาตอนที่เขานอนอยู่ในหลุมศพ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กูโบร์นั้นบีบรัดจนกระทั่งว่าร่างกายของเขานั้นกระดูกนั้นประสานกัน นะครับแล้วก็จะมีชายคนหนึ่งที่หน้าตาดำเสื้อผ้าสีดำนะครับและคนคนนี้ก็คือการงานที่เขาได้กระทำเอาไว้จากความผิดต่างๆที่จะเกิดขึ้นและผู้ชายคนนี้ก็จะบอกว่าร็อบบีลาตุกิมิสซาโอ้อัลลอฮ์อย่าให้วันกิยามะฮ์มันเกิดขึ้นเลยโอ้อัลลอฮ์อย่าให้วันกิยามะฮ์มันเกิดขึ้นเลยเพราะเขาไม่อยากจะรับสภาพถึงความหนักหน่วงที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ เพียงเท่านี้เขาก็ โดนหนักหน่วงแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติคุณงามความดีเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นรอดพ้นจากบทลงโทษในหลุมศพท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายท่านกอตาดะห์บอกว่า สิ่งที่จะทำให้ลูกหลานอาดัมมีความนบน้อมที่สุดคือความตาย เพราะดุนยาคือโลกที่เราจะต้องจากมันไป แต่โลกที่เราจะอยู่อย่างถาวรก็คือโลกอาคิเราะห์ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ บทลงโทษและสาเหตุต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตหลุมฝังศพนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกและก็เตือนเราอย่างหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีพูดถึง บุคคลที่ชอบสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้อง ก็เรียกว่านามีมานามีมาในภาษาอาหรับคือการสร้างการยุแย่ให้เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นความจริงหรือความโกหกก็ตามแต่จุดประสงค์ของคนคนนั้นต้องการที่จะสร้างความแตกแยกระหว่างคู่สามีภรรยาระหว่างญาติพี่น้องนี่แหละที่เขาเรียกว่านามีมาคือหนึ่งในสาเหตุที่อัลลอฮ์จะลงโทษกับบุคคลที่เขา ไม่พิถีพิถันในเรื่องของการชำระล้างปัสสาวะ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินผ่านกูโบร์ แล้วนบีก็บอกว่าสองหลุมนี้สองคนนี้กำลังถูกทรมาน นะครับซึ่งมันไม่ใช่การถูกลงโทษอะไรใหญ่เลยนบีบอกว่าคนคนหนึ่งคนที่เขาไม่มีความพิถีพิถันในเรื่องของการชำระปัสสาวะ นะครับเรามองอาจจะว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พี่น้องครับนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่อัลลอฮ์จะลงโทษในหลุมศพแล้วก็อีกบุคคลหนึ่งคนที่สร้างความแตกแยก นำเรื่อง จะประสงค์ดีหรือไม่ประสงค์ก็แล้วแต่แล้วก็ต้องการที่จะทำให้เขาเกิดการทะเลาะกัน นะครับ ไม่ชอบคนนี้เกิดมาจากการอิจฉาคนนั้นคนนี้และก็นำเรื่องเพื่อต้องการที่จะ ก่อให้เกิดความเสียหายระหว่างความเป็นพี่น้อง นี่แหละครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยหยิบอินทผลัมมาแล้วก็หยิบก้านอินทผลัมที่ยังสดอยู่แล้วก็ฉีกออกมาเป็นสองก้านแล้วก็หวังว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะลดโทษให้กับผู้ชายสองคนนี้ตราบใดที่ก้านอินทผลัมยังไม่แห้ง และยังมีอะไรครับพี่น้อง บุคคลที่ถูกลงโทษในท่านกอตาดาบอกว่าหนึ่งในสามส่วนของบทลงโทษในหลุมศพหนึ่งคือคนนินทา นินทาว่าร้าย สองก็คือคนที่ใส่ร้ายป้ายสี สามก็คือบุคคลที่เขาไม่มีความพิถีพิถันในเรื่องของการชำระปัสสาวะ และสาเหตุอีกประการหลายๆประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราเรื่องการโกหก นะครับ พี่น้องรู้ไหมว่าการโกหกนั้น คือบุคคลหนึ่งที่จะถูกลงโทษในวันเกียในในหลุมศพโดยที่มาลาอิกะห์เนี่ยจะเอาตะขอเนี่ย มาเกี่ยวที่ปากข้างขวาแล้วก็ลาก จนกระทั่งถึงท้ายทอยแล้วข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งมาเกี่ยวอีกข้างหนึ่งจนกระทั่งลากมาถึงท้ายทอย นี่คือคนที่โกหกและก็จะถูกลงโทษในวันกิยามะห์ คนอะไรพี่น้องกับคนที่ คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนอัลกุรอานให้กับเขาแต่เขาไม่ได้ปฏิบัติ เรียนอัลกุรอานแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้สนใจ แล้วก็บุคคลอะไรครับบุคคลที่นอน ไม่ตื่นละหมาด นอนไม่ตื่นละหมาดพี่น้องครับ ไม่สนใจเรื่องละหมาดในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยยืนอยู่ที่ศีรษะมีผู้ชายคนหนึ่งยืนถือก้อนหินก้อนใหญ่แล้วก็เอาก้อนหินก้อนนั้น โยนลงมาที่ศีรษะของเขาจนกระทั่งว่าศีรษะเนี่ยแตกกระจาย และผู้ชายคนนั้นก็วิ่งกลับไปเก็บมาก้อนหิน แล้วจนกระทั่งศีรษะของเขากลับมาเป็นสภาพเดิมแล้วก็จะถูกโยนอยู่แบบนี้จนถึงวันกิยามะห์คือคนที่ทิ้งอัลกุรอาน กับคนที่นอนไม่ตื่นละหมาด คนที่ทำซินาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตาม นะครับในวันกิยามะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาอยู่เหมือนในเตาอบ ข้างบนเนี่ยคอมันแคบปากมันแคบแต่ข้างล่างนี่ ก้นมันกว้างด้านล่าง แล้วทุกครั้งที่เวลาไฟเผาเขาเนี่ย นะครับจะให้พวกเขาเนี่ยนะครับเหมือนกระเด็นจะเหมือนกับจะกระเด็นออกมาจากเตาอบ แล้วก็อยู่แบบนี้พี่น้องครับจนถึงวันกิยามะห์แล้วก็จะมีเสียงร้องโอดอวนอยู่ตลอดเวลา คนที่กินดอกเบี้ยพี่น้องครับในวันกิยามะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาว่ายอยู่ในทะเลเลือด แม่น้ำสายเลือดแล้วก็มีผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งที่คอยเอาก้อนหินขว้างเข้าไปในปากของเขาเวลาเขาต้องการจะขึ้นฝั่ง นะครับให้เขาได้กินเหมือนกับเขาที่เคยกินดอกเบี้ยอยู่ในดุนยานี้ นะครับนี่ก็คือบทลงโทษ หลายๆประการที่เรานั้นจะตกพบเจอในวันกิยามะห์ในหลุมศพ และขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านพี่น้องนั้น ให้เรารอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้จากการโกหกจากการนินทาการใส่ร้าย การทำซีนาลูกหลานของเรา นะครับการนอนไม่ตื่นละหมาด ทิ้งละหมาดไม่ยอมละหมาด นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องในวันนี้ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้น ท่านมักที่จะสอนให้เราได้ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งดุอาก่อนที่เราจะให้สลามในละหมาดนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรเมื่อคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ที่เขา ละหมาดแล้วก่อนที่จะให้สลาม นะครับให้ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสี่ประการ นะครับอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกามินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับริวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตวะมินชัรริฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาล นะครับขอความคุ้มครองให้พ้นจากการลงโทษในนรกในหลุมศพและการถูกทดสอบตอนที่เรามีชีวิตและในหลุมฝังศพตอนที่เราตายและขอให้เราพ้นจากการถูกทดสอบจากมะซีฮิดดัจญาลนะครับอันนี้ก็เป็นดุอาบทหนึ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะซับบิตนาบิลกอลิสซาบิติฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์